เมนูเช้านี้เล็กทำต้มไก่นะคะ ให้ลูกๆกิน ใส่พริกไม่ค่อยเผ็ดนะคะ ลูกกินได้ชิมแล้ว แล้วก็เพิ่มคางปลาหมึกนิดหน่อยเลยจากวันนั้นทำยำ แล้วก็จะตักให้ลูกกินข้าวแล้วจ้า ลูกอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว พร้อมกินข้าวไปโรงเรียน สดร้อนๆกับใบกะเพรา นี่ ใส่เพิ่มผักไปด้วยเห็ดและก็แครอทด้วยนะคะ เสร็จแล้ว พร้อมทานแล้วจ้ะ ต้มไก่วันนี้ <coughs> มาทานด้วยกันนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟเลยจ้า